สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับนะครับ Hello good morning นะ Good morning my friend นะครับเจ้าดีตอนเช้านะครับเจ้าดีตอนเช้าเนาะวันนี้มนมาเก็บผักนะครับพอดีว่าต้นมันอยู่ในป่านู้นน่ะมนก็เลยไถไม่ขนาดมันรกมากนะมนก็เลยตัดเอากิ่งมันมาเด็ดตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นผักผักหมักมือนะที่บ้านมนเขาเรียกผักหมักมือค่ะเนาะอืมเนี่ยอืมเขาเรียกผักหมักมือค่ะแล้วมนจะเอาไปชุบกับหน่อไม้ส้มนะฮะผักหมักมือไม่รู้ว่าบ้านพี่น้องเขาเรียกผักอะไรไม่รู้นะครับ จะเป็นผักที่ไม่รู้ว่ากินสดได้หรือเปล่านะอืมกินสดก็น่าจะได้เพราะว่าอ่า <coughs> มันเป็นใบผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยอดมันก็กินได้ แต่ช่วงนี้มันไม่มี มันไม่มีผลไม้ป่าก็เลยกินแต่ยอดอ่อนมันนะครับมากับบอกปังแล้วก็บรรยากาศยามเช้านิดๆนี่
เอาปั้นไหนนะพี่
อืมอันนั้นนะ
นะพี่
หมอกเนี่ยเออเอาเอาป้าหมอกมา
เอายอดเอา เอายอดนั่นไหนของหนู
เนี่ยแบบนี้ก็กินได้ครับ
เอายอดหน่อย
เอามาแป๊มเลยมาเลยมาเลยแป๊มแป๊มแป๊มที่ใส่ไงอยู่กับป่ากับเขาก็กินผักธรรมชาตินะครับต้นไม้ยืนต้นมั่งนะครับว่าช่วงนี้ผักปัญญาอ่อนก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ปลูกใหม่เลยมันจะเริ่มเริ่มแห้งแล้วนะครับพวกผักกาดผักคะน้าอะไรอย่างนี้นะผักหมักมือเขาเรียกผักหมักมือค่ะอันนี้แก่แล้วกินไม่ได้กินไม่เลยก็ไม่กินแหละเนาะก็กินอ่อนๆนั้นแบบนี้ครับกินแบบนี้ครับคิดทอดอยู่เด้อคิดทอดเจ้าหลาย <coughs> คิดทอดอยู่ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะให้ตั้งใจไปหาละเนาะ <coughs> โควิดเนี่ยมันไม่หายสักทีเราดูยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวบ้านมนอ่ะมันเป็นเนื้อหุบเขาวันมนเป็นเนื้อหุบเขาเนื้อป่าอะไรเงี้ยไม่มีโควิดนะฮะไม่เห็นมีโควิดไม่รู้โควิดหน้าตาเป็นจังใดนี่เดี๋ยวเบ้าหลายไปพี่น้องก็จะรำคาญเนาะพูดไทยไม่ชัดอีกบางคนก็หมอพูดไทยให้ชัดก่อนดีไหมอะไรเงี้ยมนก็พยายามพูดให้ชัดที่สุดนะมนก็ว่ามนพูดชัดนะแต่พูดชอช้างอะไรเงี้ยมันพูด <coughs> พูดชอช้างอะไรเงี้ยไม่ชัดรอดืออะไรเงี้ยไม่ชัดครับ ดอเด็กดอเด็กอะไรเงี้ย อย่าหัวเราะใครนะพี่น้อง อันนี้ก็พยายามพูดอีสานมั่งภาคกลางมั่งก็อยากไปอยากอยากอยากพูดเปลี่ยนลายภาษานะ เพราะหมอนก็มีแฟนเป็นคนอีสาน นะ อีสานบ้านของเรา อาชีพเก่าเตนานน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไล่บ่ได้เศร้า เฮ็ดนาได้บ่ได้เศร้าอยากก็เดือดอ่อนๆว่าต้องกำเลยมือเลือกแทง
ยากก็ยากหนูไม่ไหนพอรับไป
เบิ่งตาเวนแดงยามมือแดงเยาคิดฮอดบ้าน กลับมาจากทำงาน นานสักวันสิได้ไปหา แฮ่พ่อว่า ป่านี้พ่อกับพี่ คงกลับจากนา แม่คงเต็มข้าวปลาต้มแกงคอยท่าเอาไว้ เอ้ยเพียงพอมากเลยนะคะนี่มีนันกำเอามือ นะครับก็ตอนนี้ก็มนกับปาปังเฮ้ยไอ้นี่กึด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 กิ่งนั่นนะ มนกับปาปังก็จะกลับบ้านนะฮะ Go to my home นะฮะ Go to my home แล้วบางวันมนก็อยู่ตรงนู้นตรงนู้น รอบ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  ตาได้ไล่พี่น้องเนี่ย บรรยากาศนะครับเนี่ยฮะผัก เห็นเปล่าเนี่ยต้นมันที่มันเป็นไอ้สีเขียวๆอยู่ตรงนู้นนะครับที่มันมีกิ่งหนึ่งแล้วตรงนู้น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  ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงไหนกัน เนี่ยต้นต้นผักอันที่เอามากินมันอร่อยนะครับมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆแล้วก็จะมันๆนะครับเดี๋ยวมันก็ จะพาพี่น้องกลับบ้านนะครับเดี๋ยว ว่าหน้าตาน่ากินขนาดไหนนะฮะจะมีหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้ส้มด้วยนะมันก็จะทำให้กินนะคะกินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับติดตาม ใน แป๊บหนึ่งนะครับอีกแป๊บเร็วนะครับขอบคุณที่ติดตามแต่ว่าในยังไม่จบคลิปนะครับเดี๋ยวชัดกล้องเราก็จะไปทำกับข้าวก่อนครับ
มิมี่มิมี่
พระอาทิตย์กำลังออกไปบัง มิมี่มิมี่มิ
ไม่ไม่
มิมี่มิมี่ เรียกหมา มิมี่มิมี่เร็ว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  อ๋อเน่มิมี่เขาก็มา ไอ้ได้เน่เน่ เดี๋ยวก็มาทันทีเลยเนี่ยสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับเนี่ยโอ้ยอย่ามาเรียนหน้าบ้าง สวัสดีครับก่อน I have a dog อืมโอเคนะครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้องที่นี่ <coughs> หลังจากม้วนไปเอา เดี๋ยวจังเชียงหลังจากม้วนไปเอาผักหมังมือเมื่อกี้กับปลาปังนะฮะที่เนี่ยมาต้มเรียบร้อยแล้วครับก็เหมือนมันขี้เด็ดเนาะมันขี้เหล็กไม่ใช่ขี้เด็ดนะฮะก็เดี๋ยวมาหั่นแล้วก็จะใส่เครื่องปรุงต่างๆนะครับตอนนี้ มนก็จะทำเป็นหั่นก่อนนะครับ มิดมิดมิดนี่ มันก็จะหั่นเป็นแบบนี้ก่อน แล้วก็เป็นเสือไม้ไผ่ ทำเป็นหน่อไม้ก็ <coughs> หน่อไม้ม้วนก็จะทำเป็นชุบ ชุบอีสานนะ มันก็จะหั่นทำแบบนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้น้องเดือนเขาก็ตำถั่วเน่าอยู่ ใส่ถั่วเน่าด้วยนะฮะ พี่ก็ทำ อืมนะครับที่เราก็มันก็จะใส่ นะครับเหมือนสปาเกตตี้เลยนะเป็น อ่ามะเขือเทศแล้วก็ถั่วเน่าแล้วก็มีขมิ้นมีอะไรหลายอย่างนะครับ ใส่ลงไป ในผักหมักมือของเรานะฮะ อ่ะ
น้องได้กี่อย่าง
มาอยู่ไง อืม
น้องได้กี่อย่างเนี่ย
แล้วก็ใส่งาลงไปเลย นี่ครับ อันนี้คืองาขาวนะครับ อืมนี่ ก็เหลือเครื่องปรุงเมื่อกี้เราก็ใส่ในมะเขือเทศแล้วนะครับที่นี้เราก็มาคนเอ้ยลืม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  เราก็จะใส่ อ่า ต้นหอมนะครับไม่ใช่ต้นหอมเป็นใบหอมนั่นแหละ ก่อนตักเอาโต๊ะมาใส่ในโคกเครื่องนั่นนะ แล้วก็จะมีซุปหน่อไม้แล้วซุปหน่อไม้ส้มนะครับเนาะซุปหน่อไม้ส้มไม่แต่มันจะไม่ถ่ายเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรถ่ายตอนกินแล้วกันเพราะว่ามันคลิปมันยาวแล้วนะครับ เพราะว่าถ่ายตอน ตอนเอาผักมังมือด้วยตอนกินด้วยนะครับมันก็จะทำให้หลายขั้นตอนเนาะ
อะไรอย่างเจ้ามัน
ได้ทำให้หลายขั้นตอนเลย ก็ขยำเลยครับ
ไปนะพี่พี่ล่ะ
ป้า ที่ไหน
เอาจักมา
คือกันไหนเลย นี่ครับพี่น้องที่นี่ก็ซุปหน่อไม้กองมนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับพี่น้องไป สุดกล่องอ่ะพูดดีนะเจ้าดีครับ แล้วก็จะมีหมกถั่วเหี้ยกินกับ ซุปหน่อไม้แล้วก็กินกับผักหมักมือนะครับซุปผักหมักมือนะฮะซุปผักหมักมือ
พักกู
อืมผักกุมา กินเลย
พริก
มาครับพี่น้องเนาะแซ่บๆที่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ซุปหน่อไม้ส้ม ครั้งแรก อืม อืม มิมี่ อืมอืม อร่อย นี่มันทำไม มองอะไรอีกอ่ะ อืม เขากว้างทำคนเขาว่าง
นี่
อืมอืม มากินแคบควาย ข้าวเหนียวไล่เลยครับ สุดยอดเลย อืม ว่าปันกับให้ด้วยเองเนี่ยนางป้องอ่ะ
หมดเลย นี่นี่ฮะ ฮะแม่ เอาแน่เนี่ย
แค่นั้นมันกินไง
กิน ท้องป้นหนุ่ม อืมประมาณเรามาไกลว่างหากินอ่ะ ทำไม่ปันอืม อืม ผักน่าอร่อยมาก อืม มันกินได้มั้ง ไม่เอาค่ะว่า ครับ อืม สุดยอดครับมันก็ มาชิมให้พี่น้องดูว่ารสชาติเป็นไงนะครับ ในหอมข้าวคั่ว ปลาร้า แล้วก็ผักชีลาว อ๋อไม่ใช่ผักชีไว้เรื่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมนก็จะจบคลิปไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากลัวคลิปมันยาวเกินไปเนาะ เราก็จะกินต่อเพราะว่ามนก็ถ่ายที่ละขั้นตอนตอนไปเก็บผักตอนมาทำแล้วตอนกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องนะพอสมควรนะครับขอบคุณที่ติดตามจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม